สถานะตัวเครื่องนะครับ ที่เราเปิดออกมานะครับ ก็เจอตัวเครื่องประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับเขาก็เอามาให้นะครับ ส่งมาให้ ฝุ่นเคลอะเหมือนกันนะครับ แสดงว่าไม่ได้ใช้งานนานนะครับ แบบนี้ น่าจะไม่ได้ใช้งานนาน ก็มีสนิมกินนะครับ เป็นบางจุดนะครับ อันนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบปลั๊กไฟจากด้านล่างนะครับ ไฟไม่ติดนะครับ ไฟส่องสว่างไม่ทำงานนะครับ ไม่ติด ลองเหยียบดูครับ ไม่ทำงานนะครับ สายก็เสียบแน่นแล้วนะครับ ไฟไม่เข้า นี่นะครับ ไฟไม่เข้าอะไรเลยนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ นะครับ ไฟไม่มีเข้าเลยนะครับ ไม่มีไฟไม่มีอะไร ไม่มีอื้ออาอะไรเลยนะครับ น่าจะมีปัญหาตัวเครื่องหรือเปล่านะครับ ขยับปลั๊ก เปลี่ยนรูปลั๊กเสียบนะ เปิดสวิตช์ไม่มีไฟ ไม่มีอะไรเลย ไม่ทำงานนะครับ นั่นแสดงว่าน่าจะเป็นที่แผงวงจรนะครับ แบบนี้ น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คก่อนนะครับผม นี่นะครับ ด้านล่างพอเราเปิดออกมานะครับ หน้าตาตัวเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หยักใยนะครับ เต็มเลยนะครับ ไม่ได้ใช้งานนานนะครับ เห็นไหมครับ ฝุ่นเครอะนะครับ Singer 9116 นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นเก่านะครับ หลายสิบปีแล้วนะครับผม นี่ครับ ตัวที่มีปัญหานะครับ ตัวที่ทำให้เครื่องไม่ทำงานนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ ไหม้นะครับ น่าจะส่งผลไปถึงแผงวงจรนะครับผม เพราะว่าแผงวงจรเป็นแผงควบคุมนะครับ นี่นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนระบบใหม่นะครับผม ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เพิ่งเสร็จหมาดๆเลยนะครับ เรามาอัดวิดีโอให้ดูเลยนะครับผม นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุดเดิมนะครับที่ไหม้นะครับ เอาออกทิ้งหมดเลยนะครับผม ไม่ใส่เข้าไปนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเอาอะไรมาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าอะไรตัวที่ไหม้นะครับ ค่อนข้างแพงนะครับผม แล้วสั่งที่บริษัทซิงเกอร์นะครับ ของก็ไม่มีนะครับ ของขาดตลาดนะครับผม ของหมดสต็อกนะครับผม นานแล้วนะครับ ไม่มีของนะครับผม ผมเคยถามที่บริษัทซิงเกอร์ไปหลายสิบรอบแล้วนะครับ บอกว่าของยังไม่มานะครับ ถามไปเป็นเกือบปีแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะครับผม เพราะว่าเขาบอกว่าของรุ่นเก่าค่อนข้างหายากแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อะไรบางตัวนะครับ ไม่มีแล้วนะครับผม รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไหม้นะครับผม นี่นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนี่นะครับ ของใหม่พันกว่าบาทนะครับแต่ผมไม่ได้ทำตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับถามลูกค้าว่าใช้ระบบใหม่ไหมนะครับซึ่งราคาที่ประหยัดกว่าแล้วก็ใช้งานได้นานกว่าและถาวรกว่านะครับผมเพราะว่าอะไหล่นะครับรุ่นนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับเพราะว่า อายุเขาก็ ไม่ต่ำกว่า30กว่าปีนะครับผมรุ่นนี้นะครับไม่ต่ำกว่า 30-40 ปีนะครับอะไหล่ก็จะไม่ค่อยมีนะครับผม ก็ผมทำการดัดแปลงนะครับเปลี่ยนระบบใหม่ให้ลูกค้านะครับผม จากหลายๆคลิปนะครับที่มีปัญหาเรื่องแผงวงจรบ้าง ขาเหยียบลมพังบ้างอะไรพวกนี้นะครับผมก็แนะนำให้ลูกค้าทำแบบนี้ทั้งหมดนะครับเพื่อที่ลูกค้าจะได้ไปใช้งานอีกยาวๆเลยนะครับผมหลายๆสิบปีเลยนะครับไม่ต้องมาเสียเงินเดี๋ยวจุบลมเสียเดี๋ยวขาลมเสียนะครับเดี๋ยวแผงวงจรไหม้นะครับ เดี๋ยวนู่นนี่นั่นพังนะครับก็คือไม่ต้องนะครับตัดระบบปัญหาเรื่องมอเตอร์มีปัญหาไปเลยนะครับก็คือใช้แบบ ระบบจักรทั่วไปนะครับจากกระเป๋าหิ้วทั่วไปนะครับผมไม่ผ่านแผงวงจรข้างในนะครับเราเอาออกหมดเลยนะครับแบบนี้นะครับ แผงวงจรนี้เราออกหมดเลยนะครับแล้วก็ขาลมตัวนี้เราก็ไม่ได้ใช้นะครับขาลม ตัวนี้นะครับก็ไม่ได้ใช้นะครับ นี่เป็นขาจุบลมสายไฟเดิมเราก็ไม่ได้ใช้ออกทิ้งทั้งหมดเลยนะครับก็คือเป็นระบบใหม่นะครับระบบใหม่ก็คือใช้ เป็นขาปลั๊กเสียบ เหมือนจากทั่วไปนะครับเห็นไหมครับ ผมก็ทำเป็นแบบนี้นะครับเป็นปลั๊กเสียบขึ้นมานะครับ สามารถใช้ สายไฟนะครับจาก กระเป๋าหิ้วนะครับเอามาเสียบใส่ใช้งานได้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปในช่องตรงนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ สายไฟอะไรของเดิมเราดึงออกหมดเลยนะครับไม่ได้ใช้นะครับเดินระบบใหม่นะครับเดินระบบไฟระบบอะไรใหม่หมดเลยนะครับ ใช้ไปอีกหลายปีเลยนะครับแบบนี้นะครับทนเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวขาลมพังอันนู่นนี่นั่นพังนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ พอสวิตช์ปิดเปิดเราเปิดไฟปิดไฟนะครับผมก็ใส่เป็นหลอด LED ให้ลูกค้านะครับจะได้ไม่ร้อนนะครับแล้วก็แสงสว่างก็สว่างกว่าเห็นไหมครับ ใส่เป็น LED เข้าไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ระบบเดิมนะครับก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เนี่ยเห็นไหมครับก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับทุกอย่าง ระบบซิกแซกนะครับเราก็เปิดมาซิกแซก แล้วเข็มก็จะโยกซ้ายขวาซ้ายขวาเหมือนเดิมเห็นไหมครับนี่ กลับมาใช้งานได้ลายเลยอะไรทำงานได้ตามปกติหมดทุกอย่างเลยนะครับลังดุมนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องลายต่างๆนะครับก็ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับวิธีการ เปลี่ยนระบบมอเตอร์ใหม่นะครับก็จะประมาณนี้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับผมถ้าใครมีปัญหาเรื่องจักรนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทร 0973396478 นะครับผมกับช่างเก่งนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์สอบถามมาถาม อาการนะครับในช่องนะครับก็ยินดีนะครับผมรับปรึกษาปัญหาเรื่องจักรนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ